สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Bee Magic Tarot กันอีกครั้งนะ ก่อนอื่นก็เช่นเคยต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เข้ามาในช่องไม่ว่าจะเป็นการติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์หรือว่า Super Thanks นะคะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาในช่อง ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ และขอให้จงหลุดพ้นขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะวันนี้ก็มีกิจกรรมของช่องนะคะ ช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามหนึ่ง นาฬิกาท่านใดสนใจร่วมกิจกรรมก็เชิญร่วมได้นะคะ จะปักหมุดไปให้ในคอมเมนต์นะคะ ของวันนี้ละท่านใดที่สนใจจะเอาดูดวงเช็คพลังงานส่วนตัว หรือว่าต้องการจะเคลียร์ชำระล้างพลังงานมืดดำมืดบอดพลังงานลบที่ตกค้างอยู่ในร่างกายก็สอบถามกับแอดมินหลังบ้านได้ค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิป random เช่นเคยนะคะ ยังไม่มีหัวข้อให้ไพ่มาเล่าเรื่องแล้วกันเนาะส่วนกิจกรรมวันนี้จะเป็นเรื่องของการเอาหัวข้อเรื่องการถามตอบเส้นทางการตื่นรู้นะคะ ใครสนใจก็เชิญเข้าร่วมได้นะคะอะค่ะ วันนี้เป็นคลิป random นะคะ ยังไม่มีหัวข้อให้ไพ่มาเล่าเรื่องเนาะสำหรับเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามารับข่าวสารในวันนี้เนาะว่าไพ่จะบอกอะไรเป็นพิเศษไหมคะณขณะนี้นะอะค่ะก่อนอื่นขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของแต่ละท่านก่อนในการเปิดไพ่เช็คพลังงานตัวตนก่อนนะคะด้วยไพ่สำรับเดิมเนาะ Energy and Spirit Oracle ใบแรก นี่ Past Life Guide นะ เป็นผู้ที่มีอะไรอะผ่านมาเยอะค่ะบทเรียนกรรมอะแล้วตอนนี้ใช้บทเรียนกรรมที่เราเคยผ่านมาเนี่ย เป็นตัวช่วยนะ ในปัจจุบันขณะของเรานะขณะนี้นั่นเองนะถ้าเรียกว่ามี Past Life Guide มีไกด์นำทางด้วยประสบการณ์ในอดีตนั่นแหละค่ะที่ผ่านมาใช่ไหมของเพื่อนๆและพลังงานของ Archangel Haniel ค่ะ ช่วงนี้อารมณ์มีความสุขนะ อารมณ์ Joy Blessing แล้วก็ Intuition และนี่ Prophet and Essentia Decision Predictive Guidance เจียคือดูแล้วเป็นโอโซอ่ะเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่หรือไม่ก็เป็นพลังงานของผู้ที่เป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะคะ ที่เข้ามารับฟังในวันนี้ค่ะเพราะเป็นผู้ที่นะคะมีญาณหยั่งรู้อะเห็นภาพอนาคตได้ สามารถทำนายทายทักแล้วก็ชี้ช่องทางให้กับผู้คนได้นั่นเองเนาะคำว่า Seer เป็น Essence ด้วยเพราะมี Essentia ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอโซเนาะเกิดมานาน และ Archangel Raguel ค่ะ ผู้ที่อะไรคะรักความยุติธรรมรักความสามัคคีนะและพร้อมจะมอบ solution ช่องทางวิธีการให้กับผู้คนได้นั่นเองเนาะพลังงานเพื่อนๆวันนี้นะ Archangel มาสองเลยและนี่ Creation เนี่ย เห็นไหมข้างในช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลัง Soul Expression นะ แล้วก็ something new คือเหมือนกำลังสร้างสรรค์หรือทำอะไรใหม่ๆอยู่ไหมคะ Creation เนี่ย ด้วยความสุขอะตอนนี้มันมีความสุขอยู่กับสิ่งที่กำลังทำอะไรใหม่ๆอยู่นั่นเอง โดยรวมแล้วเพื่อนๆก็คือมีพลังงานของเขาเป็นผู้ที่มีเซนส์สัมผัสแน่นอนแหละ แล้วก็ข้างในนี่ค่อนข้างจะสว่างสุขใสนะ joy blessing intuition แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมด้วยและความสามัคคีนะ และกำลังทำอะไรใหม่ๆอยู่ใช่ไหมคะช่วงนี้เหมือน ปลูกต้นไม้หรือสร้างสรรค์อะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยสิ่งใหม่ๆที่กำลังทำแต่ดูมีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ แล้วก็ใช้บทเรียนกรรมที่ผ่านมาเนี่ยในการ เป็นตัวช่วยเนาะ ในปัจจุบันขณะนี้นั่นเองนะคะ และ รักความยุติธรรมเนาะรักความสามัคคี พร้อมที่จะบอกต่อส่งช่องทางให้กับผู้คนได้นะทีนี้เรามาดูค่ะว่าเพื่อนๆมาจากธาตุอะไรกันบ้างเนาะ ดินน้ำลมไฟแล้วก็ราศีอะไรกันบ้าง ออกมาหมดเลย <laughs> ใบแรก ธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันสิบเหรียญมาเลยน้อมรับด้วยนะคะพลังงานรวย เดอะซันก็มาอืม เห็นไหมถึงได้พร้อมได้สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆพร้อมไงมีความพร้อมและมี passion เนาะ ธาตุไฟค่ะ อัศวินถือไม้เท้าธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูและ ธาตุดินนะคะ แปดเหรียญมังกรพฤษภกัน ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะไพ่ถ้วยธาตุน้ำ ไพ่ดาบค่ะ ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม มาครบแล้วเนาะ ดินน้ำลมไฟ และหกไม้เท้ามาผู้กุศลเลยนะธาตุไฟค่ะ ถ้วยค่ะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุลมค่ะเด็กถือดาบนะ และ เจ็ดเหรียญมาทั้งเจ็ดและแปดเหรียญ คือช่วงนี้มาทั้ง เจ็ดแปดแล้วก็สิบเลยนะเหรียญนี้ พลังงานชัดเจนค่ะก็คือ มีเดอะซันขึ้นมาคือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเนาะขึ้นมาคู่กับหกไม้เท้าคือ ได้รับชัยชนะเหมือนกับได้ผ่านชัยชนะอะไรบางอย่างมานำพาตัวเองมาสู่ความสว่างรุ่งโรจน์นั่นจะเป็นเรื่องของการเงินน่ะ นะคะมี passion ในการโฟกัสอยู่กับตนเองโฟกัสที่การทำงานเนาะแล้วก็ไปอยู่ในช่วงที่ดึงศักยภาพ ด้วยปัญญาที่แหลมคมที่มีอยู่ในตนเองนะแต่เป็นคนที่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะในการทำอย่างปราณีตอะในการที่ใช้พรสวรรค์ของตัวเองที่มีและดึงศักยภาพขึ้นมาใช้แล้วก็ ช่วงนี้มีความสุขสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้วค่ะ ด้วยการที่เบื้องต้นเพื่อนๆน่าจะเลือกที่จะ กลับไปอยู่กับตนเองนะทำสมาธิหรือว่า คิดวิเคราะห์อะไรอยู่กับตนเองเนาะ ทำให้เราได้รับชัยชนะในบางเรื่องอะแล้วก็น่าจะเป็นโดยเฉพาะเรื่องเรื่องการงานการเงินเนี่ย ได้สิบเหรียญขึ้นมาเลยเนาะเคลียร์ได้เนาะ หรืออาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องการเงินเรื่องอะไรที่เรามีอยู่ใน ที่เรามีอยู่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันคู่กับ สี่ดาบคู่กับสิบเหรียญเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังวิเคราะห์ พิจารณาเกี่ยวกับทรัพย์ที่เรามีอยู่ว่าจะต้องไปทำอะไรยังไงดี แต่ก็เพื่อนๆก็ ไม่ได้ทำคนเดียวนะเนี่ยจะมีออกไปทำอะไรบางอย่างกับกลุ่มกับผู้คนน่ะ เพื่อความสำเร็จเนาะแต่มีเดอะซันมาก็คือการที่จะได้ออกไปเนี่ยในการใช้ทรัพย์ที่มีอยู่เนี่ยจะนำพามาซึ่งความสำเร็จนะคะที่เพื่อนๆไปทำอยู่ตอนนี้เนาะเพราะเป็นช่วงที่มีแรงได้แรงขับเคลื่อนน่ะ มีอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็ราชินีถือถ้วยแต่ก็ยังโฟกัสนะในการงาน หรือสิ่งที่เป็นตัวเองหรือความเป็นตัวเองนี่แหละโฟกัสอยู่กับตัวเองเป็นหลักนะตอนนี้นั่นเองเนาะพลังงานทีนี้เรามาดูค่ะว่า ไพ่วันนี้อยากบอกอะไรเพื่อนๆไหมมีข้อความอะไรมาบอกเพื่อนๆบ้างนะคะ ก่อนที่ท่านที่มีเวลาสนใจคือร่วมกิจกรรมในเย็นนี้นะคะฟังข้อมูลกันเบื้องต้น คือ ถามตอบเส้นทางการตื่นรู้เนาะใครมี อยากถามเรื่องอะไรใดๆเกี่ยวกับการตื่นรู้ก็ได้หมดนะคะ ถามได้ค่ะ ตอบได้ เท่าที่ตอบได้ อ่าค่ะ leader ขึ้นมาเนี่ย เมื่อวานก็ leader วันนี้ก็ leader นะ การยึดโยงอย่าไปยึดนะคะการว่าฉันต้องเป็นผู้นำนู่นนี่นั่นเนาะ อ่าความจริงบางอย่างจะเปิดเผยออกมาอันนี้ สับแล้วนะ คลิปเมื่อเช้าของช่องนู้นก็มีคำนี้ขึ้นมาในลูปนะ การให้และการรับอืม รวดเร็วเนี่ยแบบฟาสเลยทีเดียว ไม่ทันตั้งตัวไหมอยู่ดีก็ต้องปุ๊บปั๊มออกขึ้นมาเป็นแกนนำอะไรสักอย่างนะหนึ่งเดียวพอตัดการยึดโยงได้ใช่ไหมมันจะเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย จะได้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเองก่อนอันดับแรกและให้ตามกระแสนะคะ Go with the flow แล้วคุณจะได้คีย์บางอย่างในการมาเปิดเผยความจริงในบางเรื่องที่คุณต้องการจะรู้อยู่ก็เป็นได้เนาะในเนี้ยถ้าดูนะ ถ้าอ่านเลยเนาะ และหลงผิดเนี่ยถ้าหลงผิดก็จะไปวนลูปเหมือนเดิมเนาะ เรื่องของจิตวิญญาณนะ เหมือนช่วงนี้เพื่อนๆจะได้กลับมาได้เรียนรู้ เรื่องของตัวนี้อีกครั้งเนี่ย เหมือนไปวนลูปอะ ที่ผ่านมาน่ะ วนลูปเรื่องการให้การรับเนี่ยไม่ผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านก็เลยต้องวนลูป ถ้าผ่านแล้วมันจะไม่วนกลับมาเรื่องเดิมเนาะเนี่ย อันนี้ค่ะวนลูปมาดูคู่ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ เรื่องการวนลูป วนลูปแล้วมันอยู่คู่เรื่องของการให้และการรับมันต้องมีความ balance กันนะคะอย่าให้มากไปน้อยไปหรือว่ารับอย่างเดียวเนาะ ต้องอยู่บนความเป็นกลางเป็นการให้และการรับที่มีความเท่าเทียมกันค่ะไม่เช่นนั้นเพื่อนๆก็จะเหมือนกับวนลูปกลับไปอ่ะ แล้วก็เป็นการหลงผิดเนาะ พอเอ้ยพอวนลูปแล้วเราก็รู้สึกเอ้ยเข้าใจผิดอะไรในบางเรื่องน่ะ ก็ให้เคลียร์นะคะ ให้ go with the flow ตามกระแสที่ครูครูบาอาจารย์ส่งมาเนี่ย นะคะ อาศัยคำว่าคำว่าหนึ่งเดียวเนี่ย go with the flow และคำว่าหนึ่งเดียวนะทุกอย่างล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเนาะ oneness อะ we are oneness เนาะ และในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะเนี่ยส่วนนี้คือบทนี้ก็จะเจอกันเยอะเป็นเรื่องปกติเลย หลายคนที่โดนกระแทกหนักก็เรื่องของบทนี้แหละ นะกระแทกกันไม่หยุดไม่หย่อนกระเทาะออกไปเรื่อยๆนะเพราะมันก็มีหลายส่วนหลายขั้นตอนเนาะในเรื่องของการให้และการรับอะถ้ายังไม่ตระหนัก รู้แจ้งอย่างชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดนกระแทกอีกเพราะถ้ายังหลงผิดอยู่ไงถ้าหลงผิดอย่างในเรื่องนี้อยู่ในเรื่องของการให้และการรับอันนี้เนาะ ยังยึดอยู่ก็จะ ต้องกลับมาวนอีกอะวนลูปเดิมเรื่องของ การเป็นผู้ให้ผู้รับนะคะ ที่อะไรคะหลงผิดอาจจะหลงไปยึดก็ได้นะเนี่ยมันไปยึดไง ไปยึดโยงว่าฉันเป็นผู้นำฉันต้องเป็นผู้ให้ต้องฉันต้องเป็นผู้เสียสละหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้วให้ตัดทุกการยึดโยงนะคะถ้านำนำก็คือ ทำตนเป็นแบบอย่างใช่ไหมให้เขาเห็น ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันสร้างประโยชน์ยังไงเขาเห็นแล้วเขาจะเดินตามเองแต่ไม่ต้องไปยึดเนาะยึดว่าใครจะตามหรือไม่ตามเพราะว่าอะไรคะมันเป็นเรื่องของเขาไงเป็นส่วนของเขาถ้าเขามองเห็นประโยชน์แล้วเขาก็เดินตามและก็ทำตามแล้วเขาจะเห็นผลลัพธ์ด้วยตัวเองแล้วแล้วเขาจะตามมาเองอ่ะถ้าเราไปยึดเอ๊ะทำไมไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้มันก็จะ นี่ไง มันก็จะวนไงมันก็จะ วนกลับมาในในความเข้าใจผิดว่าอ๋อการเป็นผู้นำจะต้องไปอ๋อ โน่นนี่นั่นเนาะคือทำพลังงานตัวเองให้ดีค่ะเดี๋ยวมันจะดึงดูดคนที่เขาพร้อมที่จะตามหรือคนที่เขา เห็นคือตามไม่ใช่ว่าตามมาเพื่ออ่า มา ตามเราและต้องอยู่ด้านหลังเรานะตามมาเพื่อเป็นแบบเราอะ ทำพลังงานให้ได้เหมือนเรานั่นเองเนาะ ไม่ต้องไปยึดว่าใครจะอะไรยังไงอะมันเป็นเรื่องของเขานี่แหละคีย์ที่ครูจะส่งมาให้หรือเปล่าคะให้ go with the flow นะตามกระแสค่ะ ใครจะฟังใครไม่ฟังใครจะตามไม่ตามใครจะอะไรไงเราก็แค่ทำในสิ่งที่ทำตามความรู้สึกด้วยความรักและความเมตตาที่เราอยากจะ ที่เราไม่จะคำว่าอยากก็ไม่เชิงเนาะคือที่เรา มีความเมตตา แบ่งปัน พลังงานดีๆสู่ผู้คนแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้คนนี่แหละค่ะ การเป็นผู้นำของเพื่อนจะเติบโตไปอย่างรวดเร็วและเข้าใจคำว่าเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงอะ Go with the flow นะอย่าหลงผิดนะเรื่องของจิตวิญญาณอันนี้มันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเป็นอัตตาละเอียดเนาะ เป็นอัตตาละเอียดค่ะหลักๆคือ ตรงตัวนี้ ตัวนี้นะคะตัดให้ได้ค่ะ อย่าไปยึดนะกลับมาอยู่กับตนเอง แล้วคุณจะได้กุญแจตัวนี้ มันจะเผยความจริงว่าอ๋อที่มันยังวนอยู่อ่ะเพราะอะไรอ่ะ เนาะ นั่นเองเนาะให้สังเกตกันดูนะคะเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะคะอันนี้ก็แล้วแต่แต่มันก็เป็นบทที่ต้องเจอกันซะส่วนใหญ่แหละ หลายคนพอตื่นรู้แล้วนู่นนี่นะโอ้ฉันก็อยากจะแบ่งปันอยากจะบอกนู่นเอ๊ะทำไมบอกแล้วไม่ทำทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของเขานะ อย่าไปยึดค่ะ อย่าไปยึดว่าเขาจะต้องเป็นแบบเราไปซะทุกคน หรือเขาจะต้องคิดหรือต้องพูดหรืออะไร มันเราเพราะแต่ละคนเขามีครุประจำของเขาอยู่นะ มีครุครูบาอาจารย์ของเขาดูแลอยู่นะคะเขาอาจจะเขียนบทนะเวลานี้เป็นอย่างนี้ก่อน แล้วก็จะไปของเขาเองเนาะ เราแค่ทำของเราทำพลังงานของเราให้ดีก็พอค่ะ ประมาณนี้นะ เพราะ สุดท้ายแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันหมดแหละค่ะ อาจจะยังไม่ถึงเวลาของเขาก็เป็นได้เนาะ อ่าค่ะ ทีนี้อ่าต่อมามาดูไพ่อีกสองสำรับว่าจะมาบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ ถ้ายังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามกันเย็นนี้นะคะ อีกสองสำรับ ไม่ใช่เย็นเนี่ยค่ำแล้วแหละ ทุ่มครึ่งเนี่ย สิบเก้าจุดสามหนึ่งนาฬิกา จะบีเข้าไปก่อนนิดหน่อยเนาะ โอเค สำหรับนี้ห้าใบ King of Pentacles นะ King ถือเหรียญมาเลยใบแรกนะ เมื่อกี้สิบเหรียญนี้มา King ถือเหรียญอีกอันหนึ่งถ้วยนะ พลังงานดีนะคะเนี่ย The Temperance นะ เพื่อรักษา balance ไง ถ่ายเทเห็นไหม High Priestess The Hierophant เนี่ยมาทั้งคู่เลย นักบวชหญิงชายเนาะ เพื่อ แต่สำหรับนี้คือ สังเกต ท่าทางจะคล้ายๆกัน ผายมือทั้งคู่ไม่มีความลับนะคะ ไม่มีความลับ แต่ใน original จะเป็นเรื่องของไอ้ความลับ มีอะไรซ่อนเร้นอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ High Priestess สำหรับนี้เห็นไหมคะ สว่างกระจ่างแจ้งและผายมือออกเนี่ย ไม่มีความลับเปิดเผยนะ เส้นสัมผัสเปิดชัดเจนสว่างกระจ่างแจ้งเนี่ย ถึงเวลาเปิดอะไรบางอย่างออกมาแล้วหรือเปล่า เพราะเปิดทั้งคู่เลยรักษา balance ตัวเอง ทีนี้มาสำหรับนี้นะคะ อีกห้าใบ ใบแรก The Empress ก็มาแน่ คู่กับ King ทั้ง The Empress กับ King คู่กันเลยนะ The Sun นะมาเลย เห็นไหม ให้ The Sun ก็มา สี่ถ้วยนี่ นี่ The Hierophant ขึ้นมาทั้งสองสำรับเลยค่ะเนี่ย คุรุอยู่กับเพื่อนๆแน่นอนชัดเจน อันนี้ขั้นขั้นเวลาค่ะ และนี่ดูสิ ไม่ได้เตรียมไพ่ไว้เลยนะ แต่มีการมาเป็นคู่อะทางนักบวชหญิงชายมาคู่กันข้างบนล่างเลยอะคืออะไรคะ <laughs> จะได้เจอคู่ เจอทีมที่เป็นคู่ภารกิจทางด้านอะไรหรือเปล่าเนี่ยมาเป็นคู่เลย แต่เป็นคู่ที่พลังงานของเดียวกันเลยอะเรื่องของเส้นสัมผัสเปิดชัดเจนสว่างกระจ่างแจ้งเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยเนาะคือครูครูบาอาจารย์มาชัดเจนเนี่ย มาเป็นคู่ทั้งสองทั้งบนและล่างเลยมาชัดเจนมาแสดงให้เห็นว่า เพื่อนๆมีครูครูบาอาจารย์สถิตอยู่กับตนเองนะคะ เนี่ย อันนี้ข้างบนเป็น Hierophant ข้างล่างเป็น High Priestess นะ ข้างบนเป็น High Priestess ข้างล่างเป็น The Hierophant เหมือนมาสร้าง balance อะให้อยู่บนความเป็นกลางนะคะ พลังงานเพื่อนๆตอนนี้ครุมาเต็มเลยอะและ Temperance ก็เป็นการสร้าง balance เหมือนกัน เนี่ย Temperance สำหรับนี้เห็นไหมนี่นะคะ ดูอันนี้ก่อน เนี่ยเป็นการสร้าง balance นะสองด้านให้พลังให้ยืนได้ ให้ตาชั่งมันอยู่บนความเป็นกลางอะสร้าง balance นั่นเองนะอยู่บนความสมดุลนะวางอุเบกขาให้ได้แล้วเพื่อนๆเหมือนจะได้รับของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งบนเห็นไหมเพราะว่าเนี่ยคุรุมาทั้งสองสำรับเลยทั้ง High Priestess แล้วก็ The Hierophant เส้นสัมผัสสว่างกระจ่างแจ้งเปิดชัดเจน ให้กลับไปเชื่อมต่อข้างในนะคะ ทางเลือกมีให้เลือกแต่ให้เลือกตามคุรุที่นำทางเนี่ยและเพื่อนๆเหมือนจะได้รับของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่าง หรือท่านจะมาส่งมอบพลังงานเซนสัมผัสที่เปิดมากขึ้นให้เพื่อนๆนะคะเพียงแค่หันกลับไปรับนะคะ หันกลับไปรับพอทำตัวเองให้อยู่บนความเป็นกลางได้อุเบกขาได้นะคะปล่อยวางได้อะไรเงี้ยไม่ยึดติดกับอะไรที่มันผ่านที่มันวางอยู่ข้างล่างเนาะอันนี้มันผ่านมันจบไปแล้วเนาะที่เรามีอยู่อะค่ะ มองไปมีสิ่งที่ยื่นมาจากเบื้องบนส่งมอบให้นะคะ หันกลับไปรับนะแต่เคลียร์ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะเคลียร์พลังงานตัวเองให้อยู่บนความเป็นกลางอุเบกขาให้ได้เนี่ยเพื่อนๆจะได้หันกลับไปอ่ะมันมีแรงฟึบดึงกลับไปนะเหมือนครูรู้บอกให้มาดูสิสิ่งที่คุณมองว่าคุณไม่ได้อะไรครูรู้กำลังรอให้คุณอยู่เดี๋ยวมาดูคู่นี้ค่ะมีหนึ่งถ้วยกับ The Sun คือสว่างกระจ่างแจ้งชัดเจนมีความสว่างรุ่งโรจน์เนี่ยเริ่มต้นจากข้างในก่อนนะแล้วมันจะสว่างออกไปสู่ภายนอกเนี่ยคือกลับเข้าสู่ข้างในก่อนนะคะทำพลังงานข้างในของเราให้มันสว่างกระจ่างแจ้งค่ะแล้วเมื่อโลกภายในเปลี่ยนใช่ไหมโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนไงเนี่ยออกมาเนี่ยสู่ความเป็น The Sun เนาะสิบเก้าเนี่ยถึงเวลาแสดงตัวตนป่าวประกาศตีฆ้องให้คนได้เห็นว่าคุณเป็น The Sun นั่นเองนะคะมีความสว่างกระจ่างแจ้งในตนเองนะจากข้างในแล้วมันจะแผ่ไปสู่ภายนอกอะค่ะนั่นเองเนาะส่วนอันนี้ก็ King อะ ถือเหรียญอะเนี่ยครบพร้อมสมบูรณ์พร้อมเนี่ยเนี่ยนั่งแท่นบัลลังก์ เนี่ยมีเหรียญอยู่รอบกายเนาะ ยังมีความสงบนิ่งอยู่ในตัวด้วยนะดูจากภาพและ คู่กับ The Empress อะบางท่านอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวอาจจะมีมีน้องมีเด็กก็ได้เนาะหรือ จะได้เจอคู่ที่ อันนั้นมันมาคู่กันพอดีแหละ King ถือเหรียญกับ The Empress อะเราเป็น King ถือเหรียญนะคะว่า The Empress อาจจะได้ อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอยู่คนละที่แต่จะ เป็นการระลึกนึกถึงกันอะ หน้าเอามาไว้ข้างหน้านี่เป็นการระลึกนึกถึงกันเนาะ มีความอบอุ่นอยู่เขาเรียกว่ามันมีแสงอาทิตย์อยู่ตรงนี้อุ่นๆอยู่ในใจเนาะเป็น The Empress ผู้ที่อะไรก็รักสันโดษอันนี้ก็ชอบเหมือนชอบอยู่คนเดียวอะ <laughs> แต่มันจะได้มาเจอมาคุยกันหรือเปล่า อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นการวน ไม่แน่ใจว่าวนกลับมาเจอคนที่ลักษณะอย่างนี้แล้วได้มาเจอกันหรือเปล่าเพราะ The Empress ก็ ชอบรักความสงบเนาะ The Empress อะ อยู่ในป่าอะไรเงี้ยอยู่กับธรรมชาติเนาะ King ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะก็อาจจะเป็นคู่ที่อ่ามันจะแยกกันอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันว่ามี The Temperance ด้วยอะขึ้นมาตรงเนี้ย นะแต่เดี๋ยวจะอาจจะผลได้รับของถ้ามาโยงกับตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะ คู่นี้กับอันเนี้ย เพราะ Temperance ถ้าเป็นคู่ก็เป็นคู่ถ้าเป็นคู่กันอยู่แล้วนะอาจจะเป็นคู่ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่คนละประเทศคนละที่อะไรเงี้ย แต่จะได้รับของขวัญอะไรบางอย่างอาจจะอ่ามีน้องขึ้นมาก็ได้เนาะเป็นของขวัญจากจักรวาลเป็นของขวัญนะที่จะได้รับนั่นเองเนาะ ก็ลองดูนะคะตอนนี้ ส่วนมาดูคู่นี้ค่ะ The Hierophant เนี่ย และ The High Priestess จะมีเป็นบันไดเหมือนสองทางเลือกใช่ไหม ดูตามรูปนะคะมีสองทางเลือกให้เลือกค่ะให้เลือกไปตามสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์นำทางเนาะ เพราะท่านอยู่กับคุณอยู่เสมอเนี่ยท่านจะเป็นผู้นำทางชี้นำทางเองเพราะมือชี้อยู่เห็นไหมคะเนี่ย ไปตามเส้นทางที่ครูนำทางนะคะส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันให้กลับไปเชื่อมต่อกับภายในเนาะเพราะว่า ครูรุก็พร้อมที่จะ นำทางเพื่อนๆอยู่เบื้องบนเหมือนกันเนี่ยเนี่ยส่งมาในในเชิงอาจจะเป็นรูปของสัตว์วิญญาณนะแต่จริงๆแล้วเป็นครูอะ ส่งมาให้มาดูแลเพื่อนๆก็เป็นได้เนาะตัวนี้เขาเรียกว่า Animal Spirit เนาะนั่นเนี่ย อาจจะเป็นพาหนะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็น Animal Spirit ที่ครูส่งมาให้ดูแลเพื่อนๆก็เป็นได้ค่ะนะก็ให้กลับเข้าไปเชื่อมกับข้างในนะคะเชื่อมต่อกับครูนะคะจะทำอะไรยังไงเมื่อไรนะในการที่เราออกไปทำอะไรในภารกิจในตัวของเราเองค่ะ เพื่อนๆมีครูอยู่สถิตอยู่กับตัวเองตลอดเวลาเลยดูแล้วเนี่ยก็ให้แฮนกลับไปนะเหมือนช่วงนี้ท่านจะมอบของขวัญอะไรบางอย่างให้ก็เป็นได้นะคะ อ่าแล้วเย็นนี้พบกันนะคะเวลาค่ำนี้ค่ะ สิบเก้าจุดสามหนึ่ง นาฬิกานะคะท่านใดสะดวกก็เชิญเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะเป็นการถามตอบเรื่องการตื่นรู้แล้วก็ เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ค่ำนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในทุกๆวันนะคะและขอให้จงหลุดพ้นนะ ขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะสวัสดีค่ะ